กิ๊กมยุริญ - โก้ธีรศักดิ์ร่วมเป็นสะพานบุญโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ จัดบรรพชาสามเณรณประเทศอินเดียเนปาล เมื่อเช้าตรู่วันเสาร์ที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา ณ วัดสระเกศราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร มูลนิธิโพธิปัญญาและโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ นำโดยนายสรัญ วิรุฬมวงศ์ประธานมูลนิธิโพธิปัญญา ในฐานะประธานดำเนินงาน และดร.โก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา ประธานฝ่ายจัดหารายได้ ได้จัดให้มีงานห่มผ้าพระมหาเจดีย์บนยอดบรมบรรพตภูเขาทอง พร้อมแถลงข่าวโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์รุ่นที่ 5 นำพาเยาวชนไทยจำนวน 30 คน เดินทางไปบรรพชาสามเณรและจาริกปฏิบัติบูชา ณ สถานที่ต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนา ประเทศอินเดียเนปาล ระหว่างวันที่ 12 ถึง 23 ตุลาคม 2566 สำหรับงานพิธีในช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และถวายบทสวดพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตร จากนั้นเดินนำประทักษิณรอบพระมหาเจดีย์3รอบ และได้นำคณะผู้ศรัทธาถวายผ้าห่มทองแด่พระบรมสารีริกธาตุก่อนจะถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์พร้อมถวายปัจจัยไทยทาน โดยมีนักแสดงและสาวงามผู้มีจิตใจบุญมาร่วมงานอาทิ คุณกิ๊กมยุริญ - ผ่องพุทธพันธ์ คุณแนนปรณีประดิษฐ์ผล มิสไทยแลนด์เวิลด์ โฟโตจีนิก 2022 คุณหมวยรัมมณีอภิชัยโชติรัตน์ มิสทัวริซึมไทยแลนด์ 2023 คุณคิตตี้กิตติพร นันดานนท์เจ้าของเวทีมิสไทยแลนด์เวิลด์และคุณนัทแฟนพันธ์องค์พ่อจตุคามรามเทพมาร่วมงานค่ะ
เรามีโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ คือจะนำเด็กๆนะคะอายุประมาณ 7-14 ปีนะคะไป บรรพชาสามเณรที่ประเทศอินเดียเนปาล แล้วก็จาริกปฏิบัติบูชาไปสังเวณียสถานทั้ง 4 ตำบลนะคะ เราก็เลยคิดว่างานห่มผ้าปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนเด็กๆที่กำลังจะไปบวชเณรที่อินเดียในวันที่ 12-23 ตุลาคมนี้นะคะ ที่ประเทศอินเดียเนปาลให้เด็กๆได้มีโอกาสมาร่วมบุญเดินทางไปบรรพชาสามเณรที่ประเทศอินเดียเนปาลค่ะเรามีกำหนดที่จะให้เด็กๆไปร่วม บรรพชาสามเณร30 รูปนะคะ เป็นประจำทุกปีสำหรับปีนี้ก็ 30 รูปเช่นกันค่ะ เราเปิดโอกาสนะคะให้เด็กๆที่สนใจทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าใฝ่ใจในพระพุทธศาสนาเห็นว่าหลักธรรมคำสอนเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต เด็กๆสามารถสมัครเข้ามาได้นะคะ เราจะมีเพจชื่อโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ ติดตามได้ที่เพจนี้เลยนะคะ เราก็อยากจะจูงใจให้เด็กๆเนี่ยได้ไป บรรพชาที่ประเทศอินเดียเนปาลโดยออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้นะคะ เด็กๆมา ได้ด้วยความสมัครใจ แล้วก็ทางโครงการสนับสนุนทุกอย่างค่ะ โครงการนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี 2559 นะคะ จัดมาแล้ว 4 รุ่น แล้วก็ว่างเว้นไป 3 ปี เนื่องจากว่ามี โรคระบาดโควิด -19 นะคะ มาปีนี้เนี่ยเรามองเห็นนะคะว่าปัญหาเกิดขึ้นกับเด็กๆเยอะมากเลยนะคะ เด็กๆเรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโลกโซเชียลนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาทางมือถือทำให้เด็กๆเนี่ยติดเกมติดมือถือแล้วสมาธิสั้น เพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้าเราปล่อยให้เด็กๆเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สังคมของเราก็คงจะลำบาก เด็กเหล่านี้จะเป็นอนาคตของประเทศ เขาจะต้องเป็นคนที่มาดูแลสังคม เราควรจะช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือ คงไม่ใช่ภาระหรือความรับผิดชอบของโครงการแต่ฝ่ายเดียวนะคะ เราก็พยายามที่จะสื่อสารไปถึงประชาชนทั่วไป รวมทั้งสาธุชนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้มาร่วมมือกันนะคะ มาช่วยกันสนับสนุนเพื่อให้เด็กของเราเนี่ยเป็นเด็กที่ดีมีคุณธรรม สามารถนำพาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ในขณะเดียวกันก็รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ เราจัดมา 4 รุ่นนะคะ ต้องบอกว่าพบความอัศจรรย์มหัศจรรย์เนี่ยเป็นระยะระยะนะคะ ตั้งแต่ที่เราเจอเด็กเนี่ยป่วยเจ็บนะคะ โดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็เด็กก็รองที่จะมาบวชนะคะ ปรากฏว่าโรค ที่เรียกว่าโรคกรรมอะค่ะ มันหายไปได้เองนะคะ แล้วก็เด็กบางคนเนี่ย ทำสมาธิแล้วพบความสุขอะไรบางอย่าง ก็อยากจะมาทางพระพุทธศาสนา มีเด็กที่ขอบวชตลอดชีวิตหลังจาก จบโครงการของเรานะคะ สิ่งที่พบว่ามันอัศจรรย์ก็คือว่าในวันลาศึก เด็กๆทุกคนร้องห่มร้องไห้นะคะ กอดพระกอด กรรมการนะคะ บอกว่าไม่อยากศึก อันนี้คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขามีความสุข ครั้งหนึ่งในชีวิตลองไปที่ประเทศอินเดีย สิ่งที่ฝังจำอยู่ในเด็กนี่นะคือสิ่งที่ดีที่สุด เขาสามารถที่จะนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตของเขา ในการไปอินเดียครั้งนี้นะคะ คือให้เวลา 12 วันนะคะ ใน 12 วันนั้นเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเด็กๆตัดภาระทางโลกนะคะ แล้วเราก็ไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ไม่ว่าจะโทรกลับหาผู้ปกครองหรืออะไรก็ตาม เราจะมีเครื่องมือให้นะคะ แต่ละสถานที่ที่พาไปก็คือที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า ก็คือสถานที่ประสูติ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงปฐมเทศนา และสถานที่ปรินิพพาน ทั้ง 4 สถานที่นี้เด็กๆได้ศึกษาเห็นของจริง ได้ศึกษาพุทธประวัติ ได้ศึกษาธรรมนะคะ ที่เป็นของแท้นะคะ และของจริงจากต้นกำเนิด เหล่านี้เนี่ย มันหาไม่ได้ในสถานศึกษาที่ไหนก็ตาม ก็ต้องขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วม นะคะ ร่วมบุญ ช่วยกันสนับสนุนด้วยปัจจัยนะคะ หรือสิ่งใดก็ได้นะคะ กำลังกายกำลังใจก็สามารถที่จะช่วยกันได้ เป็นจิตอาสาก็ได้นะคะ การร่วมปัจจัยนั้นเนี่ยเราก็จะมีบัญชีนะคะ ของโครงการปลูกต้นกล้า โพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ ซึ่งดูได้จากเพจนะคะ ของโครงการนี้ อย่างที่เรียนว่าโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ เรามีเป้าประสงค์หลักนะคะ ที่อยากจะปลูกฝังเด็กๆนะคะ ให้มีคุณธรรม แล้วก็มีปัญญาในการที่จะดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งใจเนี้ยเราก็จึง ไม่แสวงหาผลกำไร ก็คือ ทุกเงินบริจาคที่สนับสนุนมา เรามอบให้กับเด็กๆทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าในการเดินทางไปแต่ละครั้งเนี่ยเด็กจะมีต้นทุนค่าใช้จ่าย เป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่ามากๆ กับชีวิตของเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่เขาจะเติบโตต่อไปเป็นคนดี เป็นคนมีคุณภาพนะคะ แล้วก็สามารถสร้างสรรค์สังคมได้ค่ะ โครงการยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่จะสนับสนุนขอให้สมัครมานะคะ เราก็ดำเนินการจัด ทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เด็กๆที่สนใจสมัครมาได้ทางเพจของโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่แบบว่าทางมูลนิธิโพธิปัญญา ซึ่งตัวพี่โก้เองเนี่ยเป็นรองประธานมูลนิธิ แล้วก็เป็นประธานฝ่ายจัดหาทุน ซึ่งจัดดำเนินการมาได้ 8 ปีแล้ว แต่เนี่ยจะมาห่มกันทุกปีช่วงเดือนอย่างเงี้ยค่ะต้นเดือนกันยายน แล้วก็ได้พี่กิ๊กมยุริญนะคะ เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เนี้ยก็เลยเป็นโอกาสดีด้วยจะมีการแถลงข่าวนะคะก็คือว่าจะพาเด็กๆ ไปบวชเณรเป็นรุ่นที่ 5 ต้องบอกเลยว่าโครงการหรือมูลนิธิของเราเนี่ยปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์เนี่ยนะครับไม่เก็บเงิน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เป็นโครงการแรกโครงการเดียวที่พาเด็กหรือว่าเยาวชน ไปบวชสามเณรที่ประเทศอินเดีย ไปสี่สังเวชนียสถานนะฮะแล้วก็เรารู้สึกว่าแต่ละครั้งที่จัดงานเนี่ยเด็กๆเขาโตขึ้น แล้วก็มีสมาธิเรียนเก่ง และกลับไปเป็น บุตรที่ เรียกว่าเป็นอภิชาตบุตรของครอบครัวนั้นๆนะวันนี้ก็แบบมาหลายคนนะครับไม่ว่าจะแบบเป็นทางทีมของ Mrs. คุณคิตตี้นะคะจัดมานะคะนี่ก็ล่าสุดเลย Mrs. นะคะ Tourism Thailand นะคะน้องหมวยนะคะแล้วก็มีพี่กิ๊กมยุริญ - และนี่ก็มีอาจารย์
น้องนัทแฟนพันธุ์แท้ครับ
น้องนัทนะแฟนพันธ์แท้จตุคามแล้วก็
จตุคามครับ
Miss Photogenic นะคะ
มาช่วยงานโก้ต้องขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะแล้วก็ดีใจแล้วก็ได้เห็นเด็กๆเขามีความตั้งใจรวมถึงผู้ปกครองด้วยเพราะเวลาเรามาพัฒนาเนี่ยไม่ได้พัฒนาเฉพาะเด็กนะคะหรือว่าเยาวชนคุณพ่อคุณแม่ต้องมาเข้าคอร์สด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างครอบครัวคุณธรรมครอบครัวโพธิปัญญาอย่างแท้จริงนะคะ
จริงๆแล้วนอกจากตัวที่เป็นเด็กที่จะไปบวชนะครับเราก็จะมีเหมือนกับเป็นจัดคาราวานบุญ
ค่ะ
สำหรับคนที่แบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะไปสี่สังเวชนีแต่ไม่รู้ว่าจะไปกับใครหรือจะเดินทางยากลำบากไหมมาปรึกษากับเราได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีอีกจำนวนเล็กน้อย
ประมาณสัก10 ประมาณสัก 10ที่ไม่ถึง 10 ที่ค่ะ
ไม่ถึง 10 ไม่ถึง 10แล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อหรือว่าลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Facebook Page ของเราชื่อว่าปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาหรือว่าพิมพ์คำว่ามูลนิธิโพธิปัญญานะครับก็เข้าไปดูข้อมูลได้เราจะอัปเดตว่าเอ๊ะเราทำกิจกรรมอะไรบ้างเพราะว่าไม่ใช่มาแล้วจบนะครับทุกๆเดือนตุลาคือแต่ละช่วงเวลาเราก็จะมีออกกิจกรรมทำบุญแล้วก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนเนี่ยเข้าวัดนะครับก็ได้พี่กิ๊กด้วยแล้วก็ได้น้องๆหรือว่าศิลปินดาราหลายๆคนเลยตอนนี้รวมเป็นปึกแผ่นเพราะว่าโครงการหรือว่ามูลนิธิเปิดมา8ปีแล้วต้องบอกว่าอนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านด้วยบางทีเราก็ไลฟ์ช่วงสวดมนต์นะครับไปให้คนทางบ้านได้ร่วมอนุโมทนาบุญก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
เห็นพลังของความศรัทธานะคะแล้วก็เป็นโครงการที่ดีมาก
หมวยเนี่ยมีลูกชายสองคนหมวยคิดว่าเราอยู่ในเมืองพุทธค่ะหมวยคิดว่ายังไงในอนาคตข้างหน้าหมวยต้องขอเข้าโครงการพี่โก้ด้วย
ด้วยความยินดีครับสาธุครับ
พาน้องมาค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งนี่ร่วมบริจาคไป
โอ้ยสาธุ
11,111 บาท จุด11 สตางค์
ปลื้มใจมากๆนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่ได้มาทำบุญแบบนี้
พุทธศาสนิกชนท่านใดอยากจะร่วมบุญนะคะก็เรียนเชิญเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีให้นะคะต้องเรียนว่าการไปร่วมศรีสังเวยเนี่ยทุกอย่างก็เป็นราคาต้นทุนหมดไม่ได้มีคือเรามูลนิธิของเราไม่ได้มีการแบบค้ากำไรใดๆนะคะทุกอย่างทำเพื่อสาธารณประโยชน์จริงๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมบุญอยากจะ มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพในการบวชสามเณรนะคะก็เรียนเชิญตามกำลังศรัทธาเลยค่ะแต่ว่าตอนที่ทำก็ขอให้ตั้งจิตให้ดีนะคะว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้เพื่อเยาวชนของเราและที่สำคัญคือเราจะได้ช่วยอุปถัมภ์ดูแลพระศาสนาสืบไปนะคะอนุโมทนาล่วงหน้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
สาธุ โครงการนี้เกิดจากคุณสรันนะครับแล้วก็พี่พัฒน์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิและเล็งเห็นว่าเยาวชนควรจะมีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจยิ่งเด็กๆกว่าจะเขาใช้อายุถึง 60-70 ไม่รู้ใจเขาไปอยู่ไหนแล้วแต่เรามาเริ่มใจเขาวันนี้นะครับสร้างใจเขาแข็งแรงโดยมีพระพุทธศาสนาเนี่ยอบอุ้มจิตใจเขาเพจนะครับปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาหรือว่ามูลนิธิโพธิปัญญา search ก็เจอแล้วครับเจอหน้าโก้เจอหน้าพี่กิ๊กแล้วก็เจอหน้าผู้ใจบุญอีกหลายๆคนก็เป็นโครงการดีๆที่เด็กๆหลายๆคนอยากจะมานะครับแต่เราไม่ได้บอกว่า ทุกคนจะได้ไปอินเดียหมด อยากให้ลูกนั่งเครื่องบินครั้งแรกไปอินเดียไม่ใช่นะครับ คือเด็กที่มาแต่ละคนเนี่ยบางทีเขามีของเก่ามาอยู่แล้ว เราจะเห็นเลยว่าเด็กคนนี้เขาตั้งใจ เขาอยากจะไปแดนพระพุทธภูมิ หรือว่าเขาเรียนวิชาพุทธศาสนา แล้วอยากรู้ว่าลุมพินีสถานที่เกิดของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นยังไง พุทธคยา พระพุทธเมตตาที่คนทั่วโลกหลั่งไหลไปขอพรเป็นอย่างไร พูดแล้วยังขนลุกสำหรับคนที่แบบได้มีโอกาสไปเนี่ยเขาบอกว่าพระพุทธองค์ได้กล่าวไว้ว่าใครที่ได้เหยียบดินแดนของพระพุทธองค์เนี่ยก็ในชีวิตก็เหมือนทำ insurance นะครับคือไม่ตกสู่แดนอบายภูมิแน่นอน 22 ถึง 23 ตุลาคมนี้ ถ้าเกิดใครมีเวลาว่างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลแล้วกันเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ
แต่สำหรับน้องเณรที่อยากจะไปบวชสำหรับปีหน้าเราต้องรับปีหน้าปีใช่ค่ะ
ครับ ซีซั่นนี้ไม่ทันแล้วสำหรับเด็ก แต่ถ้าปีหน้าเนี่ยต้องเข้ามาเรื่อยๆ แล้วมาดูหลักเกณฑ์
ไงปีหน้านะคะอย่าลืมนะคะเข้าติดตามที่เพจของมูลนิธิได้เลยนะคะแล้วก็ ผู้ปกครองท่านใดสนใจนะคะอยากจะพาบุตรหลานมาไม่ต้องกังวลเรื่องปัจจัยนะคะเพราะว่าทางเราก็เต็มที่ประชาสัมพันธ์บอกบุญ
ใช่ครับ
ทุกๆคนให้ได้ร่วมบุญนะคะขอเพียงมีแรงใจมีความตั้งใจมีศรัทธาเต็มที่เราจะไปอินเดียด้วยกันไปหาพระพุทธเจ้ากันนะคะ